ช่องน้องเนย
5 ดาว
ก็คือยายป้านั่นแหละ ถามว่า
สวยเนาะ
จะบอกว่ายายป้าแก่แล้วยายป้าพิมพ์ไม่เก่งไม่ใช่นะทุกคนยายป้านั่น เท่าที่เห็นเนี่ย
น้องใช้ส้มหูในกีเลย
พิมพ์ทักคนอื่นเก่งมากเลย ปั๊บปั๊บปั๊บเลยแหละว่าสันว่า ถ้ายายเทพเจอแบบนี้ยายเทพไม่ตอบไม่โต้
อ๋อเหรอ อือหือ
เพราะว่าตอบโต้ไม่เป็น แล้วถ้าเราตอบโต้ไป
ไม่แดนเซอร์อะไรมาใส่เนคไทกับกระเป๋า
มันก็จะไปกันใหญ่ไง จะไปกันใหญ่ เราก็ เฉยไว้ดูไปดูไปสิดูซิว่าเธอจะพูดอะไรต่อ
โนโนให้เดา คัพเค้กชื่อหมาแกนั่นแหละ
ก็ยาวอยู่นะก็ยาวอยู่ ก็ทำให้คนในไลฟ์เขาอะ ตั้ง 40-50 คนนะไม่ได้ 3-4 คนเหมือนของยายเทพนะ 4-5 คนเหมือนของยายเทพนะคนเยอะมากเลยไลฟ์นั้นอะไลฟ์เขาอะ
แดนเซอร์เขาถือกระเป๋าแล้วให้เราแบบ
เขาก็จะทำตัวเป็น เจ้าแม่เนาะเป็นเจ้าแม่ <chuckles> ในวงการ
อื้อหือคนนี้เหมือนผีเสื้อสมุทร ไม่เอาไม่เอาไม่ชอบ
เสร็จแล้วทีนี้เขาก็ โอ้พูดเยอะอยู่คือกะจะพูดว่าเราโชว์คนอื่นไง
ทำหน้านี้ไม่ชอบ
แล้วก็บอกน้องๆรุ่นใหม่ด้วยนะ น้องๆรุ่นใหม่นะอย่าไปทำแบบนี้ตามยายคนนี้นะ มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี เขาบอกแบบเนี้ย
อือหือนี่คืออะไรคะนักธุรกิจปะคะ
เขาบอกแบบนี้แหละ จำได้ชัดเจนเลยคำเนี้ย <chuckles> แต่ก็ไม่มีใครตอบรับเขานะ
ไม่ใส่ชุดเหมือนสลัด
ก็ไม่มีใครตอบรับเขาเท่าที่ยายเทพสังเกตอะ ในกรณีที่ไม่ตอบโต้โหว่าสันน้องจ๋าทึ่งไหมล่ะทึ่งไหมอะ <chuckles> เราก็ ให้คนในไลน์น่ะคนที่อยู่ในนั้นทั้งหมดน่ะ ยายเทพก็คอยมองอยู่ว่าจะมีใครเม้นเข้าไปแบบ
อือหือ
ตอบโต้หรือว่าเห็นด้วยกับเขาไหม คุณสุพานเริ่ม23สวัสดีค่ะยายเทพสวัสดีค่ะสวัสดีเช่นกันนะคะเป็นยังไงบ้างเนาะทางโน้นน้ำเยอะไหม
เอออันนี้ได้อันนี้ได้ให้สาม
ขอบคุณมากนะคะที่แวะมาชมส่งกำลังใจเด้อยายเทพกำลังเมาส์ <laughs> นานๆจะได้เมาส์ทีเนาะ บางวันก็จะไม่ได้คุยเนาะค่ะวันนี้ก็เอาสักหน่อย คุณสุพันธ์สวัสดีค่ะวสันมาเยอะค่ะวสันมาโอ้ยดูแลตัวเองนะคะกับคนรอบข้างเนาะสัตว์เลี้ยงเนาะน้องแมว
แน่นอน
น่ารักเชียว
ได้ 17 อุ้ยเท่ากันเลยสามคน
สวัสดีค่ะคุณคู่การเยอะค่ะวสันมาเนาะยายเทพก็ดูแต่ข่าวเนาะดูแต่ข่าว เปิดทีวีตื่นมาก็เปิดเลยเนาะค่ะเพราะว่าติดตามข่าวก็
เดี๋ยวนะ พวกเราสองคนให้
เปิดยาวทั้งวันเลยจนนอนเนาะค่ะจนนอนขอบคุณค่ะสันวาเนาะดูแลตัวเองเด้อค่ะน้ำเยอะน้ำเยอะ
คนหนึ่งคนหนึ่งได้คนหนึ่ง สี่
เพื่อนเพื่อนยายเทพก็อยู่ชัยนาท
มันต้องมีคนหนึ่งให้พวกเราอ่ะสองดาว
เพื่อนคนบ้านเดียวกันนี่แหละเขาได้แฟนคนชัยนาทอำเภออะไรเนาะ อำเภออะไรเนาะยายเทพจำอำเภอไม่ได้คุณสุพันธ์สวัสดีค่ะวสันวาเนาะค่ะ จากน้องจ๋า
อาจจะ หรืออาจจะมีคนหนึ่งสมัคร VIP ไม่ให้เลยแล้วอีกคนหนึ่งก็ให้สามดาว
ทางโน้นเขาก็คุยเขาไม่สนใจเรานะเขาก็คุยของเขา
ก็คนหนึ่งให้เราสองดาว
ทีนี้คนในนั้นพูดถึงคนในไลฟ์นั้นนะเขาก็ หลังจากนั้นถ้ายายเทพดีมากเลยหรือเขาจะเห็นใจเราก็ไม่รู้นะเขาอาจจะเห็นว่า โอ้ยายเทพแกก็เป็นอย่างนี้ของแกเนาะจะไปว่าแกทำไมหรือยังไงนี่แหละยายเทพอาจจะคิดเข้าข้างตัวเองไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
อะไรวะเนี่ย อ่านไม่ออกเลย แปลว่าอะไรอ่ะ
ก็รู้สึกได้ว่าเขาทักเราดีขึ้นกว่าเดิมเลยจากที่ไม่ค่อยทักหรือว่าทักบ้างแต่ไม่ใช่ว่าสนิทอย่างนี้นะตอนหลังอะสนิทไปเลยทีเนี้ยสนิทไปเลยโดยปริยาย
โอ้โห แต่งยังไงให้เป็นโครงกระดูก
ค่ะ ก็ทำให้ หลายๆคนเข้ามาหาเราทีเนี้ยจากคนที่ไม่เคยเข้าก็เข้ามา แล้วถามว่าน้องใหม่ เหล่านั้นที่เขาบอกอ่ะ
รอบนี้เราจะแต่งแปลก
เขาจะเอาตามเธอไหมแต่เขาน้องใหม่เขาก็มาหายายเทพนะเขาก็เข้ามาดูคลิปแล้วเขาก็กดติดตาม
โครงกระดูกในไมน์คราฟหรอ
เขาก็บอกว่า สวัสดีครับยายเทพผมมารับชม
แล้วต้องเอาคนแต่งยังไง
เป็นกำลังใจครับนู่นนี่นั่นเนาะเขาก็บอกว่าเขากดกระดิ่งไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย มันดีเว้ย
ฮะ
มันดีเว้ย <laughs>
ขาวทั้งตัวเหรอ
ถามว่าเรื่องไม่ดีบางครั้งมันก็จะซ่อนความที่ดีอยู่ในนั้นเนาะ
โครงกระดูกแล้วฉันแต่ง
ขอบคุณ7 ล้านดวงใจนะคะที่แวะมาเนาะค่ะ
สีครีมครีมเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเนาะการที่เราจะมาทำหรือ จะทำอะไรสักอย่างเนี่ยเราไม่ใช่ว่าเราจะ